ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่เป็น third party นะครับ สรุปก็คือว่า DTAC เองเนี่ยให้บริการ DTAC Safe เป็นที่ค้าจะต้องไป third party นะครับไม่ได้บล็อกแต่สามารถที่ต่างๆได้นะครับ ซึ่งไม่ใช่บริการ DTAC เพียงก็งานนะครับ ต้องเลยว่าสำหนักเรื่องนี้และได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เองอาจจะไม่มีไม่หนักหัวผมและผู้นะครับที่แทนยึดผู้หลอก อะไรพีดีพวกนี้มาแขกไม่มีไม่เราเป็นของที่ว่ารู้หรือเขาอาจจะตามที่จะบอกว่าสั้นคืออะไรเรื่องแบบผู้สู้ที่การปิดคอมพิวเตอร์สามก็คือเรื่องของธนาคารแห่งประเทศที่ว่าดูว่าคนที่ใช้บริการ ผ่านโทรคมเนี่ยได้มีเส้นอย่างถูกต้องหรือเปล่าใช้หรือเปล่า จะเห็นว่าประเทศไทยมีผู้ถือมาที่ใช้อยู่4เจ้าที่ใช้เรื่องนี้โดยตรงนะ แต่การงานเรื่องลำบากเพราะเป็นแนวดิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกสทช.เองก็ตระหนักเรื่องนี้นะครับมาคุยกับสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยข้อความสำคัญของสมาคมของประเทศไทยและได้รับมอบหมายจากบอร์ดของสมาคมให้มาประสานกับกสทช.ด้วยนะครับ ว่าจะทำยังไงมีแพลตฟอร์มกลาง ของประเทศไม่กลางผู้บริโภค แล้วเป็นคนที่รับเรื่องแล้วก็มอนิเตอร์ทั้งหมดนะ กำลังอยู่ครับ โดยที่ในเฟสแรกเนี่ยถึงเราจะ หูนะครับ มีการแก้ไข ก็จะแก้ระบบนี้เหมือนกันใช้ชั่วเนี่ยมันก็สามารถอัปเดตทีแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้ SMS ได้ แก้ปัญหาเรื่องโทรศัพท์ได้ และปัญหาของออนไลน์ได้ เพราะว่าเราเชื่อมกับไลน์เชื่อมต่อกับเฟซบุ๊กต่างๆ นั่นคือแผน Whoscall ไม่สามารถทำตรงนั้นนะ แต่แน่นอนหลายคนบอกว่าอยากเร็วแต่อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามีการเชื่อมหลังบ้านเยอะ เราเองสมาคมเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำด้วยตัวเองนะเราก็ต้องใช้มืออาชีพในการทำเทคเนี่ยที่เป็นมืออาชีพอย่างทำให้ ร่วมกันทำนะออกมา เราจะทำเป็น proposal มาเสนอขออยู่ทางสชอีกหนึ่งในของผมนะครับ ที่เห็นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยความยากก็คือว่า ทุกอย่างมันใช้เวลาครับหลายส่วนเนี่ยเราพยายามที่จะแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเชิงรุก active เนี่ยนะครับผู้ประกอบการเองทำบางครั้งก็ผิด PDPA ยกตัวอย่างเช่นในการเลือกไอเดียในเรื่องของการตั้ง AI มาตรวจสอบทุกอันที่จะส่งให้กับประชาชนในประเทศ ทำด้านหนึ่งมันก็น่าจะทำให้พวกสแปมลงไป อีกด้านหนึ่งก็คือเราลุกล้ำ privacy หรือว่า ส่วนของคนอื่นทั่วเมือง ทำให้คนได้คนเดือดร้อน อันก็เป็นความยากในการใช้ที่ผมย้ำในเรื่องเหรียญสองด้านเวลาเราจะปฏิบัติอะไรเราก็ต้องมองตกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำบางอย่างเนี่ย เราก็ต้องคิดข้อนะครับ AI เองเนี่ยถึงแม้จะชน มันในการทำหอก็จริงแต่นั่นก็คือ ความเป็น privacy ของบุคคลดีเรื่องนี้คือเรื่องที่ sensitive มากครับ ผมไม่อยากให้มองว่าการป้องกันหนึ่งคนชั่ว แล้วทำให้อีก 99 คนที่ดีเดือดร้อนด้วยนะครับพวกเรากสทช.เองก็คำนึงถึงเรื่องนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มกลางอันหนึ่งทำเรื่องของ reporting ทำ dashboard ทำอะไรต่างๆเนี่ยและการเชื่อมกับทุกหน่วยงานที่เป็นคนกลางจริงๆเนี่ย solution เบื้องต้นในตอนนี้ครับ เพราะว่าจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของกสทช.อย่างเดียวผมบอกก็ไม่ใช่ เป็นหน้าที่ของโอเปอเรเตอร์อย่างเดียวหรือเปล่าก็คงไม่เชิง เพราะฉะนั้นเราร่วมมือกันครับและข้อสำคัญคือเมืองไทยเป็นแนวดิ่งแยกตามและหน่วยงานนั้นถามว่าเวลาส่ง SMS มาว่ายังไม่เกิด ที่ทำได้คือธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วถามว่าใครจะมาฟ้องร้อง ในอนาคตใกล้นี้มันจะมีบริการอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า Mobile Digital ID ของสมาคมโทรคมนาคมทางโอเปอเรเตอร์ต่างๆหมายถึงว่าเป็นยืนตัวตนปัญหาความยากในการ report ก็คือว่าคุณไม่รู้ว่าคนที่แจ้งเหตุเป็นคนคนนั้นจริงหรือเปล่าคนต้องแบกหน้าไปแจ้งความ หลายๆครั้งที่เกิดขึ้นเรื่องของ romance scam คนกล้าไปที่สถานีตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตคือที่เป็นแพลตฟอร์มที่ผมบอก สามารถใช้ Mobile Digital ID ยืนยันความเป็นตัวตน แจ้งความออนไลน์โดยใช้คลิก แล้วสามารถตรวจสอบการคดีกฎหมายได้จากหน่วยงานที่ได้รับเรื่องแก้ปัญหาได้ ความต้องจะมีนะครับใหม่ๆกับเอกชนผ่านสมาคมไปยังทุกโอเปอเรเตอร์นั่นคือความทำ และในอนาคตใกล้เราก็ว่าเราจะทำดีไม่ได้ทีมที่ตำรวจขั้นทำก็คือสามารถยั้งการโอนเงินได้ ในเฟสถัดไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาเรียนว่าผมเพิ่งได้รับเลขประมาณการค่าใช้จ่าย จากครูซอแค่ part เดียวนะเมื่อวานนี้เองครับ เพราะฉะนั้นที่เราทำมา 2-3 เดือนแต่ว่ามันยังช้าอยู่นิดนึง ผมมั่นใจว่า ภาคประชาชนทั้งหมดที่เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐโดยกสทช.และภาค ผ่านโทรคมประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็รู้สึกดีใจด้วยที่ได้ยินท่านโฆษกสมาคมโทรคมนาคมเนี่ย พูดว่าผู้ประกอบการเนี่ยกระตือรือร้นขนาดนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่างานหลังจากงานนี้เราควรอย่างที่กสทช.บอกคือตั้งคณะทำงานมาคุยกันเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายเดียวทำได้เราเลิกทำได้แล้วเป็นไซโลเนี่ยนะคะเราก็มาร่วมกันเราก็วางกฎนะคะหรือว่าจะออกแบบกฎเกณฑ์แบบที่มี enforcement ทางไหนทำแบบ voluntary ได้ก็ดำเนินการมาร่วมแล้วก็ให้ความเห็นด้วยนะคะต้องขอบคุณไปทางผู้ประกอบการถือว่าทุกเจ้าเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ ในช่วงท้ายนี้เนี่ยฉันคงขอให้อาจารย์พิรงรองช่วยกล่าวปิดแต่ว่าเหมือนกับบอกไปข้างหน้าด้วยว่าจากตรงเนี้ยเราจะไปที่ไหนอย่างไรอะค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ก็ขอบคุณกรมโทรคมนาคมไทยนะคะที่ให้ความขออภัยถ้าเข้าใจผิดเพราะว่าดูนะโดยใช้คำว่าสมาคมประเทศไทยกับ scam มันก็ไม่เจอเอ๊ะมันไม่มีอะไรเลยเหรอนะก็ขอบคุณที่ให้ความกระจ่างแล้วก็ดีที่มี movement ในทิศทางที่อาจจะสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะฮะวันนี้ก็อย่างเป็นต้นนะมี single คงมี single actor ทุกอย่างก็คงเป็น mutual responsibility หรือความรับผิดชอบร่วมกันของทุกฝ่ายนะคะแล้วก็เหมือนทุกเวทีไปเวทีไหนก่อนไปเวทีสื่อนะเวทีสื่อก็เหมือนกันก็คือก็จะสร้างคณะทำงานที่เป็นมีความรัฐที่เท่าเทียม equal partner ระหว่างภาคทุกภาคส่วนเกี่ยวข้องนะฮะเวทีนี้ก็ได้ข้อสรุปแบบเดียวกันว่าก็นี่นะคะ mutual เป็นลักษณะที่ร่วมมือกันนะคะก็จะยังไงทีมงานก็คงขอติดต่อไปนะคะก็คงต้องรวมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่คือทีกับอ้อก็ดีหรืออาจจะขออาจารย์รอมเป็น เป็นสะพานเชื่อมหน่อยนะคะแล้วก็ ส่วนอื่นๆอีกนะจริงๆก็มีในส่วนของภาคประชาสังคมด้วยนะที่เกี่ยวข้องคงไม่ใช่แค่สี่ส่วนที่เป็นภาครัฐแล้วก็เท่านั้นนะคะก็คงจะมีภาคที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในส่วนของผู้บริโภคต่างๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้นะที่มาร่วมกันอ๋อมีคำถามค่ะขอเชิญค่ะ
ขออนุญาต5 นาทีนะครับ ท่านประธานฝากไปทางผู้บังคับการแล้วก็ร่วมประชุมทุกท่านผมพันเอกรัญวัฒน์เป็นนะครับเป็นประธานข่ายภาคประชาชนตำบลไอ้ชายแดนทางเมืองนะครับ รับข่าวจากภรรยาเนี่ยเวลา 19 นาที นะครับ มันเป็นอัปเดตข้อมูลทางบริบทไปรัฐในส่วนของตนนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนิดนึงเป็นข่าว65โกกันชับจากกายผมที่ผมเป็นอันคือนั่นของไม่สุดการกดของลีกเลนนั่นอาโตนะครับ
นตชถ่ายเป็นสอบอยู่ในคุณศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ท่านละ รองผู้สารสนเทศ คุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศานะคะ ประธานอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกิจการโทรคมนาคมนะคะแล้วก็ท่านรองเลขาธิการกสชคุณสุทธิศักดิ์ตันทินรวมทั้งคุณอาทิตย์สุริยวงศ์กุลจากสภาองค์กรผู้บริโภคกรรมการด้านการสื่อสารโทรคมนาคมเทคโนโลยีสารสนเทศ